กินตำหมักม่วง ตำหมักม่วงใหญ่กับลูกบักเดื่อพี่น้อง อืม มันมีแมงเลย ผู้ใดเคยกิน อืม กับแกล้ม ทอดแบบหยาบๆ เราไม่มีปลากรอบ เรามีแต่ปลาแห้ง <laughs> รสชาติคล้ายๆบักมี่ มะขนุน ขนุนอ่อน ใครค่อยกินพี่น้อง มันจะฝาดฝาดมันมัน หมักม่วงมันก็จะเปรี้ยวๆเนาะ ค่อยปลาแดก ผงนัวกระเทียมสำคัญคือต้องใส่กระเทียมตำหมักม่วง มันสิหอมพี่น้องมันสิหอม อืม อืม มันไม่แม่ง คนมีก็บ่กิน อืมขิว เปรี้ยว กับมันฝาดมาเจอกันมันฝาดปานไหนเด้มันมันมัน อืม เขาว่าเดียว หักมาก อืม เหมือนจะมองหันความแซ่บ ห่อนๆอากาศ อุณหภูมิ สี่สิบองศา อืม อืม แซ่บๆค่ะพี่น้อง ไปเลยค่ะ สวัสดีจ้า